สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกๆค
ถึงใครจะว่าสตอไปแล้วก็ไม่ได้แค่ก็ไม่ต้องแค่ใคร
น สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุคน
คนเป็นคน
สำบายดีบอ
เราอยากจะรวยก็เลยต้องช่วยตัวเองถึงใครจะว่าเป็นคนตอแหลก็ไม่ต้องขัดใจ
สวัสดีเจ้าพี่น้องตังเหนือสบายดีกว่าเจ้า
ก็ล้อให้เป็น ต้องดัดจริตกันสักนิดแค่เซ็งจบการร้องเพลงก็มาขายของออนไลน์
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ
ไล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 
กด Facebook Live ก็ขายกันทันที
กดไลค์กันหน่อยนะ
เอฟ สอง เอฟ สี่ สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท
แชท
รีบแชทรีบแชทรอบนี้มีโปรเสริมมีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท
แชท
สวัสดีค่ะคุณปูคุณปลาคุณมหาเศรษฐี
วันนี้มีของมาแถมดูการหอมแก้ม
เป็นของชำรวย
ถ้าใครอยากหอมแก้มสวยๆ
กดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยคอนไลน์ คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะที่ อยากประสบความสำเร็จในชีวิต แต่บางครั้งมันก็มีสำเร็จบ้างล้มเหลวบ้างนะคะวันนี้ แดงแดงก็เคยเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนประสบความสำเร็จนะคะวันนี้แดงอยากจะมาแบ่งปันนะคะในเรื่องของหนึ่งคุณสมบัติของคนที่ประสบความสำเร็จต้องเป็นอย่างไรบ้างนะ
มีของมาแถมดูการหอม
เดี๋ยวจบเพลงนี้เราค่อยมารับชมรับฟังกัน
เป็นของชำร วยถ้าใครอยาก หอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วย
ให้หอมแก้มสวยออนไลน์
อยากรวยก็ต้องมาขายของออนไลน์
ไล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 กด Facebook Live ก็ขายกันทันที กดไลค์มาหน่อยใน เอฟ สอง เอฟ สี่
สินค้าดีๆ
เข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบ
เข้ามา
ใครรีบออกไปก่อนนะลูกนะแม่ไม่รีบ
มีโปร
สนุกสนานกันก่อนนะคะ
ใหม่ยังไม่ถูกประเดิม
เพราะความสุขเป็นประตู
รีบเข้ามาทันรีบเข้า
สู่ความสำเร็จนะคะ
มาขายของออนไลน์
ไล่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 
เปิดเฟซบุ๊กไลฟ์
ก็ขายกันทันที
กดไลค์กันหน่อยนะ
เอฟ สอง เอฟ สี่
สินค้าดีๆเข้ามาสิ
จุมเรียบซัว from Cambodia
เข้ามาแชทเข้ามาแชทเข้ามาแชท
ฮันยองฮาเซโย
มีโปรเติมมีของใหม่ๆ
ชินเจ้า
ประเดิม
Hello everyone everybody สวัสดีทุกๆคนทั่วเอเชียและก็ยุโรปนะคะ หนีห่าว สำบายดีสปปลาวสวัสดีค่ะ ไม่ได้ทักแต่ก็รักทุกๆคนนะคะทุกคนค่ะ อ่าเดี๋ยว มันกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราค่อยเริ่มกันนะ
สงกรานต์ปีนี้ขอให้สุขสี
สำหรับใครที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ
สุขสม ชัดชื่นรื่นรมสุขสมดังอารมณ์หมายการงานสุขจัดได้โบนัสกันมากมาย
อ่าแล้วก็ เป็นคนหนึ่งที่แบบ อยากสำเร็จอะแต่บางทีก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันจะสำเร็จได้อย่างไรนะ
ปลอดภัยทุกคน
แดงก็เคยเป็นคนหนึ่งนะคะที่ อยากเป็นคนสำเร็จในชีวิตนะแล้วก็
ให้ขายดี
เรียนรู้พัฒนาตัวเองเยอะแยะมากมายนะ
ป้านาพี่
วันนี้แดงอยากจะแบ่งปันว่าหนึ่งคุณสมบัตินะของคนที่ประสบความสำเร็จนะเขาเป็นยังไงนะถ้าเรามีหนึ่งคุณสมบัตินี้เราก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ
ลุง
ชัยโยชัยโยชัยชัย Happiness Happy New Year Thai Amazing for your life Thai Happy New Year
คิดทำสิ่งใด
ให้ใจดังปรารถนา ทุกสิ่งที่หวังคืบคลานเข้ามา
ความรักสมหวัง
สวยงามทุกเวลา
เบิกโลกเปิดฟ้า
อ่ะเดี๋ยวสักครู่เราเริ่มกันเลยนะ
เริ่มต้นสิ่งดี
คิดดีพูดดีทำดี เริ่มต้นทุกวันให้เป็นวันที่ดี
ได้ดีทุกคน
เพื่อนพ้องน้องพี่สงกรานต์ปีนี้ขอให้โชคดีกันทุกคน
ในวัน
สงกรานต์สนุกสนานวันปีใหม่ไทยขอให้โชคดีมีชัยชีวิตปลอดภัยไม่เจ็บไม่จน
จากสิ่งใดสมปอง
ของดีให้ความเจริญสนุกสนานเพลิดเพลินจำเริญใจปีใหม่ของเรา ชัยโยชัยโย ชัยโยชัยโยชัยชัย Happiness Happy New Year Thai Amazing for your life Thai Happy New Year อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ่ะแชร์กันสักนิดนะภาพชัดเสียงชัดไหมคะภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่งนะคะ อ่าเดี๋ยวลดเสียงเพลงกันสักครู่นะคะ ลดเสียงเพลงกันสักครู่นะอ่าเดี๋ยวเราจะได้เริ่มกันเลยนะทุกคนค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะในเพจของ Krudaengni เสกได้ดั่งใจนึกนะคะก็ก่อนอื่นแนะนำตัวเองอีกครั้งนะคะแม่ทำไมต้องแนะนำตัวเองทุกวันทุกวันซุมือซุมือ ก็เพจแม่ก็มีคนใหม่เข้ามาซุมือนะลุงเนาะอ่าแนะนำจะได้รู้จักกันนะคะชื่อณัฐนรีกุลอ่อนสำอางชื่อเล่นชื่อแดงนะคะก็อดีตนะเป็นนางพยาบาลนะ ทำงานมากว่าสิบหกปีนะไม่ใช่สิบหกปีแห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและขมขื่นไม่ได้ขนาดนั้นนะในงานที่ทำนะ เรา เลือกงานพยาบาลเพราะว่าเรามองดูแล้วว่าเมื่อก่อนนะคะใครใส่ชุดขาวนะมันเป็นเหมือนนางฟ้านะแล้วก็ใส่ชุดขาวใส่หมวกดูดีนะมีเกียรติมั่นคงดีสวัสดิการมี พ่อแม่รักษาฟรีนะเมื่อก่อนในมุมมองของแดงนะแดงก็ ตั้งใจเรียนนะแล้วก็สอบพยาบาลแล้วก็เรียนจบพยาบาลวิชาชีพนะแดงก็ทำงาน ทำงานนะเริ่มต้นเงินเดือนที่ หกพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะ <coughs> บางคนอาจจะมองว่าโอ้โหแม่จบปริญญาตรี หกพันสามร้อยห้าสิบ กี่ปีมาแล้วละแม่ ก็ตั้งแต่ปีสามเก้านะคะแดงก็ทำงานค่ะ ทำงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะมีความสุข ทุกบ้างสุขบ้างนะคะเราก็ทำงานเพราะว่าเรา เราบอกตัวเองว่ามันคือ สิ่งที่เราเลือกแล้วนะสิ่งที่เรา อยากเป็นอยากทำแล้วนะแดงก็ตั้งใจทำแต่พอทำงานไปกว่าสิบหกปีนะคะแดงก็กลับ เคยมีไหมคะทุกคนขาที่เราทำงานไปอ่าเดี๋ยวขออนุญาตจิบน้ำก่อน ช่วงนี้ใช้เสียงเยอะนิดนึงนะคะ <coughs> ขออภัยด้วยอีลูกอีหลานเหย
ขอให้สมหวังดังความหวังที่เราตั้งใจ
อ่าเราก็ทำงานของเราไปนะคะแล้วเราก็ เคยมีไหมคะที่ เราทำงานไปแล้วเราก็กลับมาถามตัวเองว่า เอ๊ะงานที่เราทำอยู่เนี่ย มันมันตอบโจทย์ให้กับเราหรือยังเรามีความสุขกับการทำงานหรือยังนะฮะ <coughs> มันมีมันมีอยู่วันหนึ่งที่แดงขึ้นเวรดึก แล้วแดงก็กลับมาถามตัวเองว่าเอ๊ะแล้วงานที่ฉันทำตรงเนี้ย ฉันมีความสุขไหมเนี่ยเอ่อแล้วฉันจะทำแบบนี้ไปอีกกี่ปีอีกหกสิบปีจนถึงเกษียณเลยเหรอกลับมาถามตัวเองนะ ในใจมันบอกว่ามันไม่ใช่นะมันมันไม่ใช่แบบนี้เธอต้องแบบ มีชีวิตที่ดีกว่านี้เธอต้องมีเวลาแล้วก็มีสุขภาพที่ดีกว่านี้นะแล้วก็ก็เราก็นึกในใจค่ะว่าแล้วมันจะมีงานอะไรเนาะที่มันจะ ตอบโจทย์ให้เราได้เราก็แค่นึกนะคะตอนนั้นยังไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรเพราะว่าเรายังทำงานของเราอยู่นะ มาวันหนึ่งก็แดงก็ได้ไปรู้จักกับธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะ ซึ่งพอพอเราไปดูแล้วนะฮะมันเป็นงานที่ตอบโจทย์ในชีวิตนะฮะนั่นคืออิสรภาพเรื่องของการ สุขภาพเรื่องของเวลาเรื่องของการเงินนะฮะแล้วก็การให้การแบ่งปันแต่พอกลับไปดูอาชีพ อาชีพเครือข่ายขายตรงนะฮะซึ่งตอนนั้นอ่ะมันไม่มีคนที่จะยอมรับเท่าไหร่นะเพราะเขามองดูแล้วว่าไม่จำเป็นเพื่อนแดงค่ะบอกว่าไม่จำเป็นต้อง จบปริญญาตรีก็ได้จบแค่ป สี่ก็ไปทำงานขายตรงได้ไม่เห็นต้องจบปริญญาตรีแล้วไปทำเลยเขาก็พูดในในมุมของเขาอะนะฮะ แต่เราก็เราไม่ใช่ว่าคนจบป สี่ไม่ดีนะคะแต่ว่าเพียงแต่ว่าในคำพูดของเพื่อนเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องเสียเวลาเรียนจบปริญญาตรีก็ได้แต่สำหรับแดงณตอนนั้นนะคะเราก็กลับมามองว่า มันเรียนมันก็ดีกว่าไม่เรียนเพราะว่าเราก็ถือว่าเราได้ประสบการณ์ได้การเรียนรู้จากการที่เราเรียนมาเราไม่รู้หรอกว่าการความรู้ที่เราเรียนสะสมมาน่ะเราจะเอาออกมาใช้ในวันไหนนะคะแต่เราก็ไม่ไม่เถียงเขานะคะแล้วก็แดงก็ไปทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะคะพอแดงมีรายได้หกหลักนะคะต่อเดือนแดงก็ตัดสินใจลาออกจากงานเดิมนะมันก็มีอีกว่า คนที่เขาแบบ ไม่เห็นด้วยนะคะมันเยอะนะคะเขาก็มองว่าโง่หรือเปล่าบ้าหรือเปล่าคนอื่นเขาอยากเข้าแต่ตัวเองกลับอยากออกนะอันนี้มันก็ไม่ผิดนะเหมือนที่แดงบอกว่ามันเป็นความเชื่อความคิดของเขาแต่ในมุมของตัวเราอะค่ะเรามองว่า เมื่อเราเลือกที่โจทย์คือผลลัพธ์แล้วค่ะเราก็กลับมามองอาชีพอาชีพเครือข่ายขายตรงมันตอบโจทย์ได้ เราก็แค่ทำนะคะแต่อาชีพในงานพยาบาลเดิมของเราอ่ะมันดูดีมีเกียรติมั่นคงแต่เขาไม่ไม่ตอบโจทย์เรื่องของอิสรภาพเรื่องของเวลาการเงินและก็สุขภาพได้นะเราก็แค่ขอบคุณอาชีพเดิมของเรานะอ่าแล้วเราก็ลุยงานใหม่ แต่พอมาช่วงยุคโควิดแบบนี้ค่ะในการทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงของแดงเป็นแบบออฟไลน์นะเราก็จะ ไปร่วมในเรื่องของงานสร้างทีมขยายทีม ต้องประชุมซึ่งมันก็มีข้อจำกัดหลายๆอย่างแดงก็กลับมาคิดอีกว่าเอ๊ะแล้วมันจะมีงานอะไรอีกเนาะที่มันที่มันตอบโจทย์ในชีวิตที่เราที่เราคิดไว้อะก็คืออิสรภาพนะคะสิ่งที่แดงอยากได้มากที่สุดคืออิสรภาพแดงก็กลับมาดูอ๋อมันมีงานของโลกออนไลน์นะคะที่มันตอบโจทย์อิสรภาพเรื่องของเวลานะเรื่องของการเงินเรื่องของสุขภาพการให้การแบ่งปันความสุขทุกๆอย่างนะคะแดงก็กลับมาดูอีกว่าแล้วมันมี แบรนด์ไหนบ้างที่มันตอบโจทย์เราก็ไปศึกษา นะศึกษามันก็เหมือนเริ่มต้นใหม่อีกเพราะว่าเราไม่เคยทำบนโลกออนไลน์ใช่ไหมพอเราไปศึกษาปุ๊บเราเจอแบรนด์ที่เราโอเคมันตอบโจทย์เราก็ไปเรียนรู้เราก็ลงมือทำนะวันนี้แดงก็เลยอยากจะมาแบ่งปันว่า หนึ่งคุณสมบัติของคนที่เขาประสบความสำเร็จนะฮะอย่างแรกเลยนะฮะ ก็คือความมั่นใจในตัวเองนะคะเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจตัวเองว่าเราอ่ะเป็นคนประสบความสำเร็จได้ ไม่ว่าคนทุกคนขาไม่ว่าคนสำเร็จระดับโลกหรือใครก็ตามที่เขาประสบความสำเร็จนะ คุณลองสังเกตนะคะเขาจะมีคุณสมบัติหนึ่งคุณสมบัติเลยนะก็คือความมั่นใจในตัวเองนะเห็นไหมคะว่าเอดิสันเขาก็ทดลองหลอดไฟมีคนระหว่างทางก็มีคนหาว่าเขาบ้ามีคนหาว่าทำไม่สำเร็จหรอกไม่ได้หรอก แต่เขาก็มั่นใจตัวเอง มุ่งมั่นลงมือทำแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จนะคะหรือแม้แต่สองพี่น้องตระกูลไรนะที่เขาผลิตในเรื่องของเครื่องบินใช่ไหมฮะเขาก็สำเร็จเพราะเขามั่นใจว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันไปถึงแน่นอนและมันทำได้นะ กลับมาที่ตัวแดงแดงก็กลับมามองว่าอ๋อที่เราสำเร็จในอาชีพของเรา ทั้งพยาบาลทั้งในเรื่องเครือข่ายขายตรงที่ผ่านมาเพราะว่าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราตัดสินใจอะค่ะมันถูกต้องมันตอบโจทย์กับผลลัพธ์ที่เราอยากได้นะคะ ถามว่ามันจะมั่นใจได้เลยไหมบางคนเขาก็เป็นคนที่แบบ born to be นะเกิดมาเพื่อเป็นเขาก็มั่นใจตั้งแต่เด็กไปเลยแต่สำหรับคนที่ไม่ได้มั่นใจในตัวเองมาแต่เดิมถามว่ามันสามารถสร้างได้ไหมทุกคนขาแดงว่ามันสามารถสร้างได้นะคะเพราะว่า ก็มีคนอีกหลายๆคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเขามาแบ่งปันว่า ก่อนหน้านั้นนะคะเขาไม่เคยเชื่อมั่นในตัวเองว่าจะทำได้แต่เมื่อเขา เลือก ที่ผลลัพธ์แล้วแล้วเขาตัดสินใจแล้วแล้วเขาเรียนรู้แล้วนะเขาก็เขาเรียกว่าโปรแกรมจิตตัวเองส่วนใหญ่คนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะเขาก็จะใช้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลโดยไม่รู้ตัวนั่นก็คือเอ่อเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้แล้วก็บอกตัวเองอะ self talk กับตัวเองทุกๆวันนะคะทุกคนขาว่าเป็นคนหนึ่งที่สำเร็จได้แล้วรู้สึกไปเลยค่ะว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนสำเร็จรู้สึกไปเลยค่ะว่าเราอ่ะเป็นคน ขายดีขายเก่งรู้สึกไปเลยค่ะว่าเราอ่ะเป็นนักธุรกิจเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้นะเราต้องรู้สึกแล้วก็บอกตัวเองบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนะจนจิตใต้สำนึกค่ะมันเชื่อว่าเราอ่ะประสบความสำเร็จได้จริงมันต้องฝึกฝึกฝืนนะช่วงแรกมันอาจจะพูดไปแล้วก็ ไอ้มารดำมันก็จะบอกว่าใช่เหรอมึงสำเร็จได้จริงเหรอไอ้มารขาวก็จะใส่มันเข้าไปว่าใช่มึงทำได้มีหนึ่งคนทำได้มึงทำได้แล้วก็จะหาหลักฐานนะสมองมันฉลาดมากนะเขาก็จะหาหลักฐานถ้าเราบอกว่าเราทำได้นะมันจะหาหลักฐานนะตั้งแต่เด็กที่เราเคยประสบความสำเร็จไม่เชื่อทุกคนลองทำดูนะทุกคนขาว่าถ้าเราบอกว่าเราทำได้นะในสมองของเรามันจะหาอ๋อตอนประถมมันก็เคยประกวดร้องเพลงนี่ตอนประถมก็เคยได้เกรดสี่นี่อ๋อตอนประถมก็ได้เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้เป็นหัวหน้าห้องนี่อ๋อเป็นนักกีฬาโรงเรียนนี่เขาจะหาหลักฐานทำมาสนับสนุนว่าเราทำได้นะคะแต่ถ้าวันนี้เราบอกตัวเองว่าเราทำไม่ได้นะในสมองของเราค่ะมันก็จะหาเหตุผลเหมือนกันค่ะอ๋อมึงเคยเอ่อ ไม่ได้มึงเคยไม่สำเร็จมึงเคยเป็นอย่างนั้นมึงเคยเป็นอย่างนี้มันก็จะสนับสนุน support เราว่าเราทำไม่ได้นะเพราะฉะนั้นทุกคนขาหนึ่งคุณสมบัติของคนสำเร็จนะคะเขาเชื่อมั่นตัวเองค่ะว่าเขาสำเร็จได้แล้วเขาก็สร้างมันค่ะสร้างมันค่ะว่าเราอะทำได้ บางคนเคยเห็นไหมคะทุกคนขาข้างนอกอะดูมั่นใจมากแต่ลึกๆถ้าข้างในใจเขาบอกว่าเขาทำไม่ได้นะเขาก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จได้ ทุกคนขาเคยเห็นไหมคะคนที่ทรงดีอ่าปากดีแต่ไม่มีผลลัพธ์นะอันนี้บอกใครก็บอกตัวเองเมื่อก่อนนะเอ่อ คือแบบดูทรงข้างนอกดูดีมากนะฮะแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมพร้อมนะแต่ใจไม่ได้ ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะทุกคนขาแต่เคยเห็นไหมคะบางคนข้างนอกดูแบบดูทรงอ่ะไม่น่าจะสำเร็จในชีวิตได้เลยแต่ข้างในเขาบอกตัวเองว่าเขาประสบความสำเร็จได้เขาทำได้เขาก็สำเร็จได้ เคยเห็นคนแบบนี้ไหมคะทุกคนขานะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งคุณสมบัติที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะมันคือความมั่นใจในตัวเองนะมั่นใจจากข้างในนะเขาเรียกว่าโลกภายในมันจะแสดงออกสู่โลกภายนอกนะในเมื่อข้างในเรามั่นใจนะไม่ว่า ในระหว่างทางนะทุกคนขาเราจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์นะไม่ว่าจะโดนเพื่อนว่านะเหมือนโดนเพื่อนว่าโดนพ่อแม่ โดยเฉพาะคนที่เรารักนะที่มีผลต่อจิตใจของเรานะสมาคมคนข้างหมอนนะเขาว่าอะไรเรานะแต่ถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราเลือกสิ่งที่เราลงมือทำอ่ะมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราและครอบครัวเราได้เราก็จะฟังเขานะคะแต่เขาเรียกว่าหูดับฟังแบบหูดับนะ ไม่เถียงนะคะเพราะว่าไม่ต้องไปเถียงค่ะเพราะเรากับเขามันคิดคนละขั้วนะทุกคนขา เรากับเขาอ่ะ เขาเรียกว่าศึกษาข้อมูลมาไม่เหมือนกันนะเขาคิดแบบนั้นเขาไม่ผิดนะเราคิดของเราแบบนี้ก็ไม่ผิดนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบที่จะเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำแล้วให้เกิดผลลัพธ์นะพอเราเกิดผลลัพธ์เดี๋ยวผลลัพธ์มันจะปิดปากเขาเองนะฮะแต่ในช่วงที่เรายังไม่มีผลลัพธ์นะทุกคนขา สิ่งหนึ่งที่เราต้องมีคือเราต้องมั่นใจในสิ่งที่เราเลือกในสิ่งที่เราลงมือทำในสิ่งที่เราตัดสินใจนะทุกคนขาเพราะว่า คนสำเร็จทุกคนเขาเจอหมดค่ะ มันเป็นเนื้องานมันเป็นธรรมชาติที่เราต้องเจอนะคะทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติของธุรกิจนะที่เราต้องเอ่อเรียนรู้ใหม่หมดนะเพราะว่าเราทำอาชีพใหม่เราจะเอาความสำเร็จแบบเดิมๆมาตัดสินความสำเร็จใหม่ไม่ได้นะคะเพราะว่า อาชีพเดิมที่เราสำเร็จอย่างแนงสำเร็จพยาบาลแนงจะเอาความรู้ในอาชีพพยาบาลมาทำในโลกออนไลน์ไม่ได้นะคะแดงก็ต้องศึกษาหาความรู้ใหม่แล้วเดี๋ยวพอเราลงมือทำเราก็แค่ adapt apply ความรู้เดิมที่เราเรียนมา มามาจับมามาเสริมเพื่อให้มันเด่นมากขึ้นนะคะแต่แรกๆเราต้องวางค่ะเขาเรียกว่าวางหัวโขนวางความรู้เดิมๆเป็นน้ำ ครึ่งแก้วนะคะหรือว่าน้ำไม่มีน้ำเลยนะแต่สำคัญอย่าไปคว่ำแก้วนะคะ <laughs> เพราะว่าทุกคนขา ไม่มีน้ำในแก้วแต่ว่าคว่ำแก้วอีกต่างหากเดี๋ยวไม่สามารถเติมอะไรได้นะคะทุกคนขามันจะมีมีอีโก้เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางอีโก้ลงก่อนนะแดงเคยไปแดง get คำหนึ่งนะเขาบอกว่าอีโก้มันก็คือ โง่นะคะก็คือแบบ ถ้าเรามีเขาเรียกว่าเรายังเอาความรู้เดิมๆความสำเร็จเดิมๆมาใช้กับ อาชีพใหม่นะเราจะช้านะคะทุกคนขาเหมือนวันนี้ ที่เองบอกว่าเราอยากเป็นนักกอล์ฟนะคะแต่เราอ่ะเคยสำเร็จจากการเป็นนักเทนนิสนะแล้วเราจะเอาความรู้ตรงนั้นอ่ะมาทำ เหมือนกันไดกอล์ฟมันไม่ได้นะคุณต้องวางความรู้เดิมก่อนนะแล้วคุณก็มาศึกษาความรู้ใหม่แล้วเดี๋ยวคุณค่อยเอาความรู้เดิมๆมาเสริมมาทับมาสนับสนุนทีหลังนะคะแต่ช่วงแรกๆเนี่ยวางก่อนนะทุกคนขา อันนี้คือที่ตัวเองเป็นแล้วก็ตัวเองเอามาเอามาลงมือทำนะคะแล้วมันก็ทำให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วนะสำหรับคนที่แบบเขาบอกว่าคนเก่งอ่ะจะเรียนรู้จาก ตัวเองฮะเรียนเองลงมือทำเองลองผิดลองถูกเอง แต่คนฉลาดเขาจะเรียนรู้นะทุกคนค่ะจากคนที่เขาประสบความสำเร็จนะแล้วเราก็เรียนรู้เหมือนไปไป เรียนกับโค้ชที่เขาฝึกในเรื่องของเป็นมืออาชีพเรื่องของการตีกอล์ฟเราก็ไปเรียนรู้แล้วเราก็ลงมือทำตามเขาเลยมันก็จะสำเร็จได้เร็วนะทุกคนค่ะก็อยากจะแบ่งปันนะว่าวันนี้นะหนึ่งเคล็ดลับหรือว่าหนึ่งคุณสมบัติของคนสำเร็จนะนั่นก็คือความมั่นใจนะคะทุกคนค่ะมั่นใจเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจตัวเองนะเพราะ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะมันก็คือการชนะใจตัวเอง โลกภายในของเรามันจะ ส่งผลต่อโลกภายนอกนะเมื่อภายในเรามั่นใจนะมันจะแสดงออกมาทั้งภาษากายนะทั้งคำพูดน้ำเสียงกริยาท่าทางทุกอย่างมันจะออกมาหมดเลยนะทุกคนขาก็ อยากจะแบ่งปันให้กับทุกคนว่ายังไม่ต้องเชื่อนะในสิ่งที่แดงพูดนะแต่ว่าจงพิสูจน์ด้วยการเอาไปลงมือทำนะแล้วก็ฝึกฝึกตัวเองนะฝึกฝืนช่วงแรกนะ มันต้องฝึกฝืนอยู่แล้วนะ ทำทั้งทั้งที่ไม่อยากทำทำทั้งทั้งที่ยังไม่พร้อมนะทำทั้งทั้งที่กลัวทำทั้งทั้งที่แบบ มีข้ออ้างเหตุผลทุกอย่างทำไปก่อนนะทุกคนค่ะฝืนมันไปก่อนนะฝึกฝืนฝึกฝืนฝึกฝืนแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นฝึกฝนจนมันเกิดเป็น skill เป็นทักษะนะเราเป็นมืออาชีพนั่นแหละค่ะผลลัพธ์มันถึงจะมานะเพราะในความสำเร็จนะทุกคนค่ะเราอ่ะจะไม่ได้ในสิ่งที่เราอยากได้นะแต่เราจะได้ในสิ่งที่เราคู่ควรนะถ้าเราพัฒนาตัวเองจนเราคู่ควรกับผลลัพธ์นะ รายได้หลักแสนหลักล้านเดี๋ยวเราจะได้เองนะ ถามตัวเองง่ายๆก็ได้นะทุกคนค่ะว่าถ้าโลกข้างนอกนะเราจะมีรายได้หลักแสนหรือหลักล้านต่อเดือนเราต้องขยันแบบไหนทุ่มเทแบบไหนนะทำอะไรบ้างนะเพราะฉะนั้นในอาชีพของโลกออนไลน์หรือทุกๆอาชีพนะเราอยากมีรายได้หลักแสนหลักล้านเราก็ต้องกลับมาถามตัวเองว่าแล้วเราอ่ะพัฒนาตัวเองและลงมือทำจนเราคู่ควรกับผลลัพธ์ที่เราจะได้หรือยังนะถ้ายังนะเราก็ต้องพัฒนาตัวเองแล้วลงมือทำให้มันมากพอ มากแค่ไหนละแม่หนูก็ทำเยอะแล้วนะ มากแค่ไหนไม่รู้อะค่ะมากจนมันถึงผลลัพธ์ที่เราอยากได้นั่นแหละค่ะมันก็คือใช่แล้วนะแต่ในระหว่างทางอ่ะบางคนก็จะบอกหนูก็ทำเยอะนะแม่หนูก็ทำมากนะหนูก็ออกมาไลฟ์สดเยอะหนูก็โพสต์เยอะทำไมหนูยังไม่สำเร็จ ต้องกลับมาถามตัวเองนะว่าเยอะของเรากับเยอะของคนสำเร็จอ่ะมันเท่ากันไหมนะ ทุกคนมีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันแต่ถ้าเยอะเยอะของเรา มันอาจจะน้อยนิดสำหรับคนสำเร็จก็ได้นะเราก็ต้องกลับไปดู ไอดอลเราที่เขาสำเร็จว่าเขาทำแบบไหนนะเขาถึงผลลัพธ์นะคะ อย่าแค่อยากอย่างเดียวนะทุกคนขาเราต้องรับผิดชอบผลลัพธ์ของเราด้วยนะเพราะว่า ตัวเรา วาย ยู นะ Y Y กูนี่แหละนะสำคัญที่สุดนะเราต้องรับผิดชอบผลลัพธ์ของเราเอง ทีมก็เป็นแค่ป้ายบอกทางนะคะทุกคนขา บริษัทสินค้าเขาก็มีหน้าที่ผลิตสินค้าที่ดีนะระบบเขาก็มีหน้าที่ในการพัฒนาเรียนรู้ คอร์สอะไรต่างๆให้เราอยู่แล้วนะสุดท้ายมันก็วายกูนี่แหละนะคะว่าเราจะเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจตัวเองมากขนาดไหนนะที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพนั้นๆที่เราเลือกนะเขาบอกว่า ก่อนที่เราจะตัดสินใจเราต้องศึกษาข้อมูลให้มันแบบดีให้ให้มันแบบ โอเค แบบนี้แหละที่ฉันเลือกงานออนไลน์แบบนี้แหละที่ฉันเลือกพอเรา เรียนรู้มาเรียบร้อยจนเราแบบว่าโอเคเรามั่นใจเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจแล้วพอเราตัดสินใจลงมือทำแล้วนะคะทุกคนขาอย่าลังเลสงสัยค่ะทุกคนขาเพราะว่า อ่าเขาเรียกว่าลังเลทำให้เราถึงไหนสงสัยทำให้เรากลับไปอยู่ที่เดิมนะหรือไม่ก็แย่กว่าเดิมเพราะฉะนั้นอย่าลังเลสงสัยตอนที่เราลงมือทำแล้วนะ ก่อนตัดสินใจอ่ะศึกษาให้ดีก่อนนะทุกคนขาพอเราศึกษาให้ดีแล้วมั่นใจแล้วนะเราก็ลงมือทำเหยียบไปข้างหน้าอย่างเดียวนะเหมือนวันนี้คุณคุณเรียนพยาบาลเหมือนแดงนะคุณตัดสินใจเรียนเป็นพยาบาลแล้วนะในระหว่างการเรียน คุณเจอเหตุการณ์สถานการณ์เจอเลือดเจอผู้ป่วยเจอน้ำหนองเจอโอ้ยสารพัดแล้วคุณจะบอกตัวเองว่าหรือว่าฉันจะไม่เหมาะกับอาชีพนี้หรือว่าจะไม่ใช่ตัวฉันถ้าคุณโมคิดแบบนั้นนะคุณก็ไม่จบแน่นอนนะทุกคนขาแต่เมื่อคุณตั้งเป้าที่จะเป็นพยาบาลแล้วในระหว่างทางคุณจะไปเจอเหตุการณ์สถานการณ์ความเครียดโดนเพื่อนร่วมงานด่าโดนหมอด่าหรืออะไรก็โดนคนไข้ญาติผู้ป่วยว่าอะไรก็แล้วแต่คุณต้องยอมรับมันนะคะเพราะว่ามันเป็นเนื้องานนะคะทุกคนขาแล้วคุณก็ไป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  ไปได้อีกไปได้อีกนะสักวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเราสักวันหนึ่งฉันก็จบแน่นอนนะแล้วเราก็จบแล้วเราก็ได้ได้ทำงาน หลักการเดียวกันค่ะเหมือนวันนี้ ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็ตามนะเมื่อเราเลือกแล้วนะในระหว่างทางเราต้องเจออยู่แล้วนะคะ เรื่องของ เขาเรียกว่าเรื่องของ เนื้องานที่เราต้องเจอนะเรื่องของ ปัญหาต่างๆนะบอกตัวเองว่ามันเป็นเรื่องน่าท้าทายนะทุกคนขาวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะทุกคนขาไม่งั้นมันจะไปสืบเนื่องไปเรื่อยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะหนึ่งคุณสมบัติของคนที่เขาประสบความสำเร็จนะนั่นก็คือความมั่นใจในตัวเองนะคะทุกคนขาไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่แดงพูดนะคะแต่จงพิสูจน์ด้วยการเอาไปลงมือทำนะทุกคนขาสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ Love you.